สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุชนะคะ ที่เพจเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ วันนี้นะคะนุชจะมานำเสนอสินค้าที่บอกเลยว่าสวยงามทุกชิ้นลูกค้าค่ะแล้วราคานะเป็นราคาพิเศษ เฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะ ลูกค้าอยากได้อยากชมสินค้าชิ้นไหนนะคะ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอหรือโทรจองที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ถ้าแอดไลน์มานะลูกค้าจะได้ของเร็วมาก หรือยังไง ใครอยากชมเป็นอะไรหรืออยากให้นุชมารีวิวอะไรนะคะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ บริการจัดส่งของทางร้านเป็นบริการจัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะ หรือคุณลูกค้าอยากได้ส่งด่วนนะคะ ทางร้านก็มีบริการเหมือนกันค่ะ ต่างประเทศส่งไหมส่งค่ะ ยังไงเดี๋ยวรอบนี้เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่า บอกเลยว่าสวยทุกชิ้นค่ะ
มาต่อกันที่แหวนเพชรของคุณผู้ชายลูกค้าค่ะ ใครคุณผู้ชายคนไหนที่มองหาแหวนเพชรสวยๆใส่ประดับนิ้วอยู่นะ นุชแนะนำวงนี้เลย วงนี้ลูกค้าตัวท้องแหวนก็คือหนามากนะลูกค้า แล้วประดับด้วยเพชรลูกค้า เอาแค่เพชรเม็ดชูก็บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วค่ะ เพชรเม็ดชูหนึ่งเม็ดสามสิบแปดตังค์ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบลูกค้าแล้วแบบ เพชรคือสวยมากนะคะ เพชรน้ำเก้าแปดทุกชิ้นเลย มีประดับน้ำเก้าเก้ามาด้วยนะลูกค้า น้ำเก้าแปดถึงน้ำเก้าเก้านะคะ วงนี้นะ น้ำหนักตัวเรือนที่ สิบจุดแปดสี่ กรัม หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าคูณสองจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะ ตัวเรือนไซส์นี้อยู่ที่ ห้าสิบหก ค่ะ วงนี้ลูกค้า ถ้าเป็นงานขึ้นห้างนั้นเป็นงานมือหนึ่ง นุชบอกเลยว่าแพงมากๆนะ เพราะอะไรลูกค้าดูเพชรสิ เพชรคือสวยคือสะอาดมากนะคะ วงนี้ถ้าใครรับไปนุชให้ไปเลย เอาไปเพียง หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นแหวนของคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงอยากใส่เท่ๆอย่างนี้ก็แนะนำเหมือนกันลูกค้า สวยมากเลยนะ วงนี้ลูกค้า ถ้าใครได้สวมใส่แล้วนุชบอกเลยว่า เท่รวยจบ ใส่วงนี้วงเดียวรวยเลยลูกค้า ดูรวยไปเลยใส่วงนี้แค่วงเดียวนะ สวยมากลูกค้า อ่ะมากันต่อที่วงต่อมาลูกค้าค่ะ อุ้ย วงนี้ที่สำคัญมีใบเซอร์ให้ลูกค้าค่ะ มีใบเซอร์อัญมณีให้นะ วงนี้มีใบเซอร์อัญมณีให้ค่ะ เป็นทับทิมแอฟริกาแท้ลูกค้า สีสวย สีสด สีแบบ สีสวยมากลูกค้าใครชอบวงนี้นะลูกค้า ถ้าใครชอบวงนี้หรือว่ามองหาแหวนทับทิมที่มีตัวเรือนทองคำเก้าสิบประดับอยู่อย่างเงี้ยแนะนำวงนี้เลยนะคะ วงนี้ลูกค้า เป็นทับทิมแอฟริกาแท้เพชรทั้งหมดสิบหกเม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่แปดสิบตังค่ะเพชรแปดสิบตังนะ น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด กรัมหน้ากว้างที่ หนึ่งจุดสี่คูณหนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือห้าสิบค่ะเล็กไปใหญ่ไปปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์ลูกค่ะไซส์ต่อไปมีค่าบริการสามร้อยบาทค่ะ วงนี้ลูกค้าค่ะเห็นสวยๆแบบนี้นะนุชให้พิเศษเลยให้พิเศษราคาพิเศษใน YouTube เท่านั้นนะลูกค้า อ่ะ วงนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาไปเพียง สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ่ะให้ดูท้องแหวนกันใกล้ๆสวยแบบสวยไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวสวมใส่ให้ดูลูกค้าค่ะเป็นทับทิมแอฟริกานะสีสวยสีสดอย่างนี้ลูกค้าไม่ต่างจากทับทิมพม่าเลยนะคะใครบอกว่าทับทิมแอฟริกาไม่สวยอ่ะดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเจอเข้าไปกับเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ลูกค้าบวกกับตัวเรือนทองคำทองคำเก้าสิบเพชรน้ำเก้าแปดถึงน้ำเก้าเก้าเลยนะวงนี้ น้ำคือสวยสะอาดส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 ดเลยลูกค้าดูดิ เพชรคือเล่นไฟไม่ไหว อ่ะวงต่อมาลูกค้าวงต่อมาสวยๆแบบนี้นะลูกค้าวงต่อมา วงนี้ลูกค้าค่ะ วงนี้เป็นทับทิมนะคะมรกตและไพลินประดับด้วยมุกนะลูกค้า ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ สิบแปด เค ค่ะตัวเรือนทองคำทองคำ สิบแปด เค สวยมาก สวยมาก คล้ายๆแหวนพี่รอดเลย สวยไม่ไหวแล้วให้ดูท้องแหวนลูกค้า น้ำหนักตัวเรือนที่ สี่จุดห้าเจ็ด กรัมนะคะหน้ากว้างที่ ศูนย์จุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือห้าสิบค่ะวงนี้ใครชอบเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะอันนี้เป็นมรกตอันนี้เป็นไพลินอันนี้ทับทิมอันนี้ไพลิน สวยลูกค้าสวย มาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าเป็นแหวนไพรินลูกค้าเป็นแหวนไพรินประดับด้วยเพชรแหวนไพรินประดับเพชรลูกค้าสวยๆแบบนี้นุชมีใบเซอร์อัญมณีให้นะลูกค้าที่ร้านถ้าหลุดมาพร้อมใบเซอร์ก็เอาไปพร้อมใบเซอร์เลยนะคะหรือว่าที่ร้านลูกค้าค่ะไม่แน่ใจว่าอันนี้อัญมณีจริงหรือปลอมลูกค้าทางร้านก็จะเอาใบเซอร์มาให้ใหม่นะการขายพร้อมใบเซอร์ลูกค้ามันจะแบบซื้อง่ายขายคล่องนะคะลูกค้ามีใบเซอร์มีอัญมณีพร้อมนะลูกค้าสามารถไปซื้อไปขายได้ทั่วโลกเลยนะ อันนี้เป็นใบเซอร์อัญมณีแท้นะลูกค้า ด้านบนเป็นน้ำหนักอันนี้เป็นขนาดนะลูกค้าลองลองลงมานี่เป็นความสวยความงามอันนี้เป็นสีอันนี้คือแหล่งที่มานะตรงนี้คือแหล่งที่มานะคะ อ่ะวงนี้ลูกค้าตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบนะหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดแปด เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือหกสิบสองค่ะ เพชรห้าสิบหกตังน้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด กรัมนะคะอ่ะวงนี้ลูกค้าคะใครชอบวงนี้เอาไปเพียง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวเพชรนะลูกค้าเป็นแบบฝังลงในตัวเรือนนั้นและไพลินลูกค้าเป็นแบบเจียเหลี่ยมลูกค้าค่ะสวยมากและดูความใสความสะอาดลูกค้าดูความใสความสะอาดเห็นมองเห็นยังใสแร่เลยนะใสแร่อยู่ข้างในนะลูกค้า อ่ะวงนี้ถ้าใครชอบลูกค้าแคปรูปหน้าจอแล้วทักหาน้องแอดมินก่อนได้เลยหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะสินค้าที่ร้านหมดแล้วหมดเลยไม่มีมาเพิ่มเติมนะลูกค้าเพราะที่ร้านมีแบบละชิ้นเท่านั้นนะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะลูกค้าตัวเรือนทองคำทองคำเก้าสิบนะ อ่ะมาต่อกันที่วงนี้ลูกค้าเห็นสวยๆแบบนี้นึกว่าเขียวส่องเขาไม่ใช่เขียวส่องนะชื่อของเขาเต็มๆก็คือเป็นพลอยนะลูกค้าเป็นพลอย green garnet นะ green garnet ตามชื่อเลยลูกค้าประดับด้วยเพชรบวกกับตัวเรือนทองคำเป็นทองคำสีขาวลูกค้าเป็นทองคำขาวนะลูกค้าดูเพชรนะเพชรไม่ใช่เศษเพชรลูกค้าเป็น green garnet นะลูกค้า สวยมากวงนี้นะ เพชรทั้งหมดรวมๆกันแล้วที่หนึ่งกะรัตสิบหกตังเพชรหนึ่งกะรัตสิบหกตังลูกค้าเป็นเพชรน้ำเก้าแปดถึงน้ำเก้าเก้าวงนี้ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ สิบแปด เค ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักตัวเรือนที่ สี่จุดสี่สอง กรัมหน้ากว้างที่ หนึ่งจุดศูนย์คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะไซส์ของแหวนคือ ห้าสิบเจ็ด วงนี้ถ้าใครชอบลูกค้า green garnet เม็ดสวยๆอย่างนี้เป็นเจียเหลี่ยมลูกค้าประดับด้วยเพชร ฝังด้วยตัวเรือนเป็นสีเงินนะคะเป็นทองคำขาวนะลูกค้า อ่ะวงนี้ถ้าใครชอบแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้เลย green garnet วงนี้หนูบอกเลยว่าใครได้ไปแล้วค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาปังปังไม่มีหยุดนะลูกค้าอ่ะวงนี้ถ้าใครชอบเอาไปเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็น green garnet นะสวยมาก อ่ะใครชอบแคปรูปหน้าจอทักหาน้องแอดมินได้เลยลูกค้าเพชรนะลูกค้าไม่ใช่เศษเพชรนะเป็นเพชรเม็ดใหญ่มากเลยลูกค้าแล้วเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ดูดิสวยมากและเพชรคือเม็ดใหญ่เม็ดเป้งๆทั้งนั้นเลยลูกค้า เล็กไปใหญ่ไปปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์ถ้าใครชอบแคปรูปหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ อ่ะมาต่อที่วงนี้ลูกค้าเป็นแหวนแถวเป็นแหวนเพชรแหวนแถวลูกค้าราคานุชบอกเลยว่าน่ารักตมุตมินะลูกค้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณแม่สนใจไหมหรือว่าซื้อไปให้คุณลูกคุณหลานแนะนำเลยนะคะอันนี้เป็นเพชรน้ำเก้าแปดเป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่นะลูกค้า วงนี้ลูกค้าค่ะเพชรทั้งหมดเจ็ดเม็ดน้ำหนักเพชรรวมกันแล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง กะรัตนะคะน้ำหนักตัวนึงที่ สามจุดสาม กรัมค่ะ วงนี้หน้ากว้าง ศูนย์จุดสาม อ่า ศูนย์จุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ไซส์ของแหวนคือ ห้าสิบสาม นะคะลูกค้าวงนี้ลูกค้าใครชอบเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยคือเพชรขึ้นเล่นไฟมากถ้าพลาดวงนี้ไปลูกค้าไม่มีมาอีกแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะคะ มาต่อกันที่วงนี้ลูกค่ะแหวนเพชรของคุณผู้ชายแหวนเพชรคุณผู้ชายคุณผู้หญิงใส่ได้เหมือนกันเท่ๆเลยถ้าคุณผู้หญิงใส่นะคะเพชรเม็ดชูตรงนี้ลูกค่ะตรงนี้นะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก กะรัตค่ะเพชรรวมบะข้างบริวารทั้งหมดแล้วสามสิบแปดเม็ดน้ำหนักรวมกันแล้วอยู่ที่ยี่สิบแปดตังค่ะลูกค่ะ ศูนย์จุดสองแปด กะรัตค่ะน้ำหนักตัวเรือนที่ สิบสี่จุดเก้า กรัมนะคะ สิบสี่จุดเก้า กรัมค่ะเกือบเกือบหนึ่งบาทแล้วนะตัวเรือนนะลูกค้าเพราะบาทหนึ่งมัน สิบห้าจุดนิดๆนะคะอ่ะ หน้ากว้างที่ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สองจุดห้า เซนติเมตรไซส์ของแหวนคือ หกสิบเอ็ด ค่ะวงนี้ลูกค้าขาเห็นไหมสวยขนาดนี้แล้วเพชรตรงนี้ลูกค้าเพชรเขาไม่ได้หลุดเขาไม่ได้อะไรนะลูกค้าเขาสามารถขยับขยายพื้นที่ได้นะคะวงนี้นุชให้พิเศษเลยเอาไปเพียง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะมาดูรายละเอียดพื้นล่างกันลูกค้าค่ะพื้นล่างอ่ะเขาเรียกว่าท้องแหวนเนาะวงนี้ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สวยมากลูกค้าเพชรขึ้นเล่นไฟมากนะ อ่ะใครชอบอย่าลืมแคปรูปหน้าจอทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้ที่ร้านมีอย่างละวงเท่านั้นนะหมดแล้วหมดเลยค่ะเพชรนะลูกค้าเป็นเพชรน้ำเก้าแปดถึงน้ำเก้าเก้านะ มากันต่อที่วงนี้ลูกค้าค่ะเป็นแหวนเพชรประดับด้วยอื้อหือ สวยมากลูกค้า วงนี้สวยจริงๆสวยสับพึงเลยแหละวงนี้นะลูกค้าอ่ะวงนี้ลูกค้าค่ะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวเรือนทองคำทองคำ สิบแปด เค ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพชรทั้งหมด สี่สิบสี่ ตังค์นะคะ ศูนย์จุดสี่สี่ กะรัตค่ะ วงนี้น้ำหนักตัวเรือนอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กรัมนะคะ หน้ากว้างที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ไซส์ของแหวนคือ ห้าสิบห้า ค่ะ วงนี้ถ้าใครชอบลูกค้าค่ะ ใครชอบเล่นไฟอย่างนี้นะลูกค้า เอาไปเลย นุชปล่อยให้เอาไปเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อุ้ยสวยลูกค้า และเป็นเพชรน้ำเก้าแปด เป็นเพชรเหลี่ยมเกสรสมัยใหม่ด้วย อ่ะมาต่อกันที่วงนี้ลูกค่ะเป็นแหวนเพชรเม็ดชูบ่าข้างอีกสองฝั่งลูกค่ะสวยๆแบบนี้มาดูกันสิว่าราคาจะเท่าไหร่ลูกค้าอ่ะเล็กไปใหญ่ไปปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์นะลูกค้าไซส์ต่อไปมีค่าบริการไซส์ละสามร้อยบาทอ่ะวงนี้ลูกค้าเพชรทั้งหมดอ่ะเพชรเม็ดชูหนึ่งเม็ดสิบห้าตังค์ตรงเม็ดชูตรงกลางนะลูกค้าสิบห้าตังค์รวมบ่าข้างหกเม็ดน้ำหนักรวมกันแล้วสิบสองตังค์ค่ะเห็นไหมบอกแล้วไม่ใช่เศษเพชรแน่นอนลูกค้าเป็นเพชรเม็ดใหญ่เลยทีเดียวนะลูกค้าเพชรทุกวันนี้บาทอ่ะกะรัตหนึ่งนี่ตก สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะลูกค้า น้ำสวยๆอย่างนี้น้ำเก้าแปดถึงน้ำเก้าเก้าเลยนะวงนี้น้ำหนักตัวหนึ่งที่ สี่จุดศูนย์หก กรัมหน้ากว้างที่ ศูนย์จุดห้า คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรค่ะไซส์วงนี้อยู่ที่ห้าสิบอ่ะวงนี้ถ้าใครชอบแบบนี้สวยๆแบบนี้งานเก๋ๆงานเท่ๆอย่างนี้ลูกค้าค่ะคุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่ดีนะลูกค้าวงนี้เอาไปเพียงนะคะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำเก้าสิบเป็นทองคำขาวนะ สวยมากลูกค้าแล้วคือเล่นไฟมากนะเพชรอะ อ่ะมาต่อที่วงนี้ลูกค้าแหวนเพชรน่ารักน่ารักใส่ติดนิ้วทั้งวันเป็นทรงปอกมีดลูกค้าค่ะวงนี้น้ำหนักอ่ะตัวเรือนเป็นทองคำ สิบสี่ เค นะทองคำสามอ่ะ ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ วงนี้เพชรทั้งหมดหนึ่งเม็ด ศูนย์จุดศูนย์ห้า กะรัตค่ะ น้ำหนักตัวเรือนที่ สามจุดหนึ่งสาม กรัมนะคะ วงนี้ไซส์ สี่สิบเก้า หน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร วงนี้นุชบอกเลยว่าใครเห็นเป็นต้องแบบตะลึงใครเห็นเป็นต้องแบบอันนี้ราคานี้จริงๆเหรอลูกค้าคะราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น นะคะวงนี้เอาไปเพียง แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะลูกค้าเล็กไปใหญ่ไปนุชปรับไซส์ให้ฟรีสองไซส์ถ้าใครชอบวงนี้เอาไปเลยจ้ะลูกค้าถูกๆสวยๆอย่างนี้ลูกค้าค่ะไม่มีมาอีกแล้วนะลูกค้าถ้าใครชอบแคปรูปหน้าจอหรือโทรจองสินค้าก่อนได้นะคะ แปดพัน นิดๆนะคะ แปดพัน นิดๆเองน่ารักมากเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะจบลงกันไปแล้วนะคะกับคลิปที่ผ่านมาเป็นยังไงมีชิ้นไหนถูกใจไหมหรือว่ายังไม่มีชิ้นถูกใจอยากให้นุชเอาอะไรมารีวิวเป็นคลิปต่อไปแจ้งนุชได้นะคะน้องนุชคะพี่อยากชมอันนั้นอันนี้แจ้งนุชได้นะน้องนุชขาพี่อยากได้แบบเพชรสวยๆแจ้งนุชได้ทุกชิ้นเลยยังไงลูกค้าอย่าลืมแอดไลน์มานะคะที่แอดมีตัวแอดนำหน้านะ เอ็ม เค จี อี เอ็ม นะคะลูกค้าคะมังกรเจมส์แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะลูกค้าเดี๋ยวคลิปนี้นุชต้องขอจบก่อนนะคะรอบรอบหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ